สิ่งที่เราต้องทำก็คือหนึ่ง ก็คือเราเองจะต้องทำอย่างไรที่จะเสริมรากฐานภาคการเกษตรที่เข้มแข็งขึ้น แล้วสร้างความพร้อม ที่มากพอให้ได้อย่างไร และอย่างที่3ก็คือ จะก้าวไปสู่จุดเปลี่ยนเพื่อคว้าโอกาสของการเปลี่ยนแปลงของโลกนั้นในฐานะที่เราเป็นจุดที่ได้เปรียบ ในแง่ภาคการเกษตร มากที่สุดประเทศหนึ่งของโลก ได้อย่างไร แต่การที่จะไปเปลี่ยนอย่างนั้นได้นั้นเนี่ย เราเองก็ต้องมอง ปัจจัยต่างๆอย่างแวดล้อมทุกด้าน ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลก ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมการเมืองเศรษฐกิจ นะ ทุกอย่างเลยนั้นเนี่ย สิ่งที่ภาคการเกษตรเองต้องปรับตัวนั้นเนี่ย เราคงจะต้องดูการปรับตัวนั้นเนี่ย ในลักษณะที่ว่าเป็นตัวเรียกว่า สักเรียกว่า 5S ด้วยกัน อย่างแรกก็คือ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกนั้นเนี่ย มันทำให้เราเองต้องมาคิดทบทวนดูว่าสโคปขอบเขตในการที่จะ ปฏิรูปภาคการเกษตรนั้นเนี่ยเราต้องการกัน มากน้อยแค่ไหนไปในทิศทางใด บนจุดยืนของภาคการเกษตรของไทยเรานั้นเนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องคิด ต่อไป ผลกระทบมาจากในเรื่องของการที่ ตัว กระแส การเปลี่ยนแปลงทางสังคมนั้นเนี่ย ตัว skill หรือทักษะของคน ที่เกี่ยวข้องในภาคสังคมและภาคการเกษตรนั้นเนี่ยมันควรจะปรับเปลี่ยน วิธีการทำการเกษตรใหม่แบบไหนจึงจะเหมาะมากขึ้น ตัวที่3ก็คือตัว speed จำเป็นต้องใช้ ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในภาคการเกษตรมากน้อยเพียงใด ที่จะทำให้ภาคการเกษตรนั้นเนี่ยสามารถที่จะ สร้างผลผลิต ที่สูงพอแล้วก็มีคุณภาพที่มากพอ โดย speed ของการที่จะ ให้เกิดผลผลิตได้ดีขึ้น อีกตัวหนึ่งที่ต้องมาคำนึงผลกระทบจากภาค เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นเนี่ย มันกระทบต่อภาคเกษตรโดยตรงทำให้ต้องมานั่งคิดว่า ตัวสเกลรูปแบบของการ ขนาดของการผลิตนั้นเนี่ย มันควรจะปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้าง หรือไม่ และที่สำคัญก็คือภาคการเมืองนั้นเนี่ย ได้ส่งผลกระทบ สร้างหรือว่าทำลาย ซินเนจีของคนในสังคมไปมากน้อยแค่ไหน และเราจะเรียก สิ่งเหล่านี้เนี่ยความสมานฉันท์ความสามัคคี ของคนในสังคมอย่างไร ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นกรอบแนวทางที่อยากจะเรียนเบื้องต้น แต่สิ่งที่ จะปฏิรูปภาคการเกษตรนั้นเนี่ย ผมอยากจะเรียนว่า แนวทางที่สำคัญก็คือการ เริ่มต้นที่การไปสร้างความ เข้มแข็งของชุมชนระดับฐานราก มาเป็นนกลไกสำคัญในการที่จะสร้าง ในการปฏิรูปภาคการเกษตร แล้วก็พลิกวิกฤตของสังคมไทยได้จริงๆ เพราะข้างล่างเป็นรากฐานที่สำคัญที่จะทำให้ประเทศนั้นเนี่ยไม่สั่นคลอนไปตามกระแสการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้เลย ถ้าพื้นฐานแน่นพอ การทำพื้นฐานที่แน่นพอนั้นเนี่ย คือการกำหนดแนวนโยบายการพัฒนาภาคชนบทและภาคการเกษตรนั้นเนี่ยที่สำคัญอยู่ 3-4 ประเด็นด้วยกันที่ควรต้องทำมีกรอบแนวคิดในการกำหนดทิศทางนโยบาย ก็คือดูง่ายๆว่าสภาพการเกษตรนั้นเนี่ยคนในชนบทนั้นเนี่ยก็จะแปรผันไปตามเส้นโค้ง เวลามี รายได้ก็เกิดจากการทำการผลิตก็รายได้ก็เยอะ แต่หลังจากนั้นก็จะเริ่มลงเพราะเขามีค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเขา ลงไปบางรายก็มีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่เหนือคาดคิดนั้นเนี่ยก็ทำให้ รายได้ไม่พอตกต่ำไปสู่ ข้างล่างมากขึ้น ตกท้องช้างมากขึ้น และเมื่อถึงเวลาก็ไปชำระเงินก็กลับไปสู่ภาคการผลิตใหม่รายได้ก็จะเพิ่มขึ้น แต่ส่วนใหญ่ขึ้นไม่ได้เพราะมีปัญหาเรื่องหนี้สิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแนวทางที่ ทิศทางในการที่จะปฏิรูปภาคการเกษตรอย่างที่หนึ่งก็คือ ทำอย่างไรที่จะ ยกระดับหรือสร้างเสถียรภาพ ของรายได้ของภาคการเกษตรนั้นเนี่ยให้มีอยู่ในระดับที่เหมาะสมให้ได้ อย่างไร แนวทางในการทำเรื่องเหล่านี้ก็คือ ทำอย่างไรที่จะให้ ดึงมูลค่าเพิ่มที่ตกไปอยู่กับภาคอื่นๆนั้นเนี่ย ให้กลับมาตกอยู่กับภาคการเกษตรในสัดส่วนที่เหมาะสมมากขึ้นได้อย่างไร ก็คือการทำการเกษตรที่จะต้องปรับเปลี่ยน ไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องการผลิตอย่างเดียว แต่จำเป็นต้องไปเชื่อมโยงต่อไป ในภาคการแปรรูป แล้วก็เชื่อมโยงภาคการตลาดเข้าด้วยกันเพื่อจะดึงส่วนต่างหรือมูลค่าเพิ่มนั้นเนี่ยให้ตกอยู่กับภาคการผลิตหรือเกษตรกรนั้นเนี่ยให้มากขึ้นได้อย่างไร ทำอย่างไรที่ภาคการเกษตรนั้นเนี่ยจึงจะบูรณาการเป็นแบบต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเนี่ยเข้าด้วยกันให้ได้ ถ้าสามารถทำได้ก็จะดึงเส้นรายได้ให้มีเสถียรภาพมากขึ้นได้ อันนี้เป็นทิศทางแนวการปฏิรูปภาคการเกษตรเรื่องที่หนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เรื่องที่สองก็คือ ทำอย่างไรที่จะมีระบบสนับสนุนในเรื่องของการสร้าง สวัสดิการพื้นฐานของสังคมหรือชุมชน ไปด้วย ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าภาคการเกษตรนั้นเนี่ย วิถีชีวิตของเขานั้นเนี่ย คุณภาพชีวิตนั้นเนี่ยยังค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่ ถ้าหากที่จะปฏิรูปภาคการเกษตรนั้นเนี่ยต้องดูเรื่องเหล่านี้ตามไปด้วยว่าทำอย่างไรที่จะมีระบบสวัสดิการพื้นฐานเสริมเข้าไป เรื่องที่3ที่คิดว่าจะเป็นตัวที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนในการปฏิรูปภาคการเกษตรได้ก็คือ ควรจะมีระบบในการที่จะไปเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนระดับฐานราก ให้เข้มแข็งมากขึ้นได้อย่างไร และเรื่องที่4ที่เป็นแนวนโยบายการปฏิรูปภาคการเกษตรที่ควรคำนึงถึงก็คือ ทำอย่างไรจะมีระบบการสนับสนุนการฟื้นฟูเนี่ย วิถีชีวิตของคนใน ชนบทหรือภาคการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟื้นฟูเรื่องภาระหนี้สินของเขาได้อย่างไร จากทั้งหมด4แนวทางนี้ผมเชื่อว่าเป็นแนวทางของการปฏิรูปการเกษตรแนวทางหลักที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง แต่ว่าการจะปรับ ปฏิรูปได้นั้นเนี่ย ควรจะยึดถือแนวทางหรือหลักการที่เราเรียกว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพื้นฐาน ในการที่จะนำการปฏิรูป บนพื้นฐานของความมีเหตุมีผลและพอเพียง ก็เชื่อว่าจะไปได้อย่างยั่งยืน สิ่งที่ควรดำเนินการ3แนวทางก็คือ เรื่องแรกเลยก็คือการไป ปรับ 3 ป.ด้วยกัน 1 ก็คือการปรับสมการชีวิตของคนภาคการเกษตรนั้นเนี่ย ซึ่งมีการพูดคุยกันมาหลายครั้งว่า เหตุที่ทำให้สภาพของภาคการเกษตรนั้นยังวนเวียน ไม่เติบโตไปก็คือสมการชีวิตที่เขาใช้นั้นอยู่นั้นเนี่ย มันต้องเปลี่ยนใหม่ คน ทั่วไปก็จะใช้ลักษณะสมการชีวิตที่บอกว่ามีรายได้ปั๊บก็เอาไปใช้จ่ายก่อนที่เหลือคิดว่าจะมาออมเงิน จึงไม่มีวันที่จะมี ระบบที่จะมารองรับเมื่อยามที่ต้องมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินขึ้นมาได้ การปรับสมการชีวิตก็คือการเปลี่ยน เมื่อมีรายได้มันนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้ เกษตรกรหรือภาคเกษตรนั้นเนี่ยหันกลับมา ออมเงินก่อน แล้วที่เหลือก็ค่อยใช้จ่าย ถ้าสามารถปรับสมการชีวิตของคนส่วนใหญ่ในภาคการเกษตรได้นั้นเนี่ย มันก็จะเป็นแนวทางที่จะทำให้การปฏิรูปภาคการเกษตรนั้นเนี่ยมี ความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น แนวทางที่สองบนฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการ เปลี่ยนความคิดชีวิตเขาจะเปลี่ยน ทำอย่างไรที่จะเปลี่ยน ความคิดในการปรับปรุง การทำการประกอบอาชีพโดยเฉพาะภาคการเกษตรที่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยี ที่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนการที่จะคง รูปที่จะให้คุณภาพ ที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเกษตรอินทรีย์นั้นเนี่ย ให้มีความเข้าใจว่าเรื่องเหล่านี้นั้นเนี่ยมันเป็นการที่จะช่วยดูแล สิ่งแวดล้อมไปด้วยนั้นเนี่ยเป็นต้นนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแนวความคิดของคนนั้นเนี่ยไม่ง่าย แต่การปฏิรูปภาคการเกษตรนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้ และเรื่องที่3ก็คือการที่จะต้อง ไป ว่าด้วยเรื่องการเปิด โลกทัศน์ปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆตรงนี้เองเนี่ยทำอย่างไรที่ให้ภาคการเกษตรนั้นเนี่ยได้รับรู้การเปลี่ยนแปลงและเป็นไปของโลกมากขึ้นนั้นเนี่ย ที่กว้างขึ้นได้อย่างไร ทำอย่างไรที่จะมีนโยบายที่จะปลดล็อก ข้อจำกัดต่างๆที่ทำให้ภาคการเกษตรของไทยนั้นเนี่ยมันไปถึงไหน ไม่ได้ไกลนักเนี่ย ผมเชื่อว่า จากแนวทางต่างๆเหล่านี้นั้นเนี่ย ก็จะเป็นแนวทางที่จะทำให้การปฏิรูปภาคการเกษตรของไทย แล้วก็จะนำมาซึ่งการพลิกวิกฤตของสังคมไทยจริงๆจะเกิดขึ้นได้ด้วยแนวนโยบายภาครัฐที่ควรจะเน้นไปในแนวลักษณะอย่างนี้ นะครับก็ขออนุญาตเพียงแค่นี้ก่อน
ก็ขอบคุณท่านรองอดุลนะฮะ ก็ คงสรุปไม่ไหวแล้วเพราะถ้าสรุปก็จะยาวกว่านี้อีกนะฮะแต่ถ้าไม่สรุปซะเลยก็รู้สึกจะไม่ดี ก็คงยืนยันนะฮะว่าวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารขาดแคลนเรื่องพลังงานจะหายไปเรื่องธรรมชาติแปรปรวนเรื่องอะไรต่างๆมันพูดกันแล้วก็ยืนยันกันชัดเจนเพียงแต่ว่าตกลงเราจะใช้วิกฤตเหล่านั้นให้มาเป็นโอกาสยังไงนะซึ่งท่านรองอดุลก็ได้เสนอตอนท้ายนะผมนึกว่าท่านจะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินเลย ถ้าไม่พูดเรื่องเงินนี่กลับไปสงสัย ว่าเรื่องการออมเงินเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินเพราะเรื่องหนี้สินเกษตรกรก็พูดกันเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นที่ท่านรองอดุลเสนอมาว่าแล้วเราจะทำยังไงในเรื่องการสร้างเสถียรภาพให้เกษตรกรมี รายได้มีอะไรที่มันมั่นคงขึ้นนะแทนที่จะผลิตและขายเป็นวัตถุดิบอย่างเดียวหรือจะเรื่องของการจัดสวัสดิการ